สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
โอ้ยเฮียวันนี้ถ้าเราไม่ได้สมบัติอะไรกลับบ้านนะเราโดนลุงมะขามด่าแน่เลยว่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันได้กลิ่นของสมบัติ
แล้ว สมบัติชื่อพ่อใครไหมเนี่ยไม่น่าใช่
เอ้ยเออว่ะ
หมายถึงแบบว่าสมบัติแบบโอ้ยปกตินะวันก่อนเราเจออะไรนะเราเจอทองหนึ่งแท่งอะขายได้ต้อง50,000 บาทแล้ววันก่อนของวันก่อนเราก็ขายอะไรวะก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าก็ได้แบบปืนประดิษฐ์อะไรเงี้ยโหเงินดีมากเลยแต่สอง
เออ เราขายแต่เราไม่ได้เงินเงินอยู่ที่ลุงมะขาม
ใช่ แต่หลายวันนี้เราไม่เจอเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ
อะไร
ฉันได้กลิ่นความรวยตามเร็ว
ไอ้ตู้นี่มันตู้
เฮ้ยเหมือนตู้คอนเทนเนอร์อะไรใหญ่อันนึงป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่เลย
ทำไม ตู้ยาวจัง
โอ้ฉันได้กลิ่นความรวยซื้อก่อน ได้กลิ่นความรวยโอ้ตู้ยาวมากตู้ยาวมาก
ยาวยาว
ในนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ยในนี้มีไม้เบสบอลด้วยเพื่อนเอานี่ไปเร็ว
ไหนดูดิ
ขายได้กี่บาทนายลองคำนวณราคาหน่อยนะคำนวณราคาเก่งอันนี้ขายได้กี่บาท
โอ้ย นี่มันทำจากไม้ชั้นดีน่าจะได้สัก2-3 ทอง
สองสามทองเอาดี
มันคือไม้ออกอะ
ในนี้มีอะไรเขียนด้วยอ่ะ
อะไร
ข้างในมีสมบัติเอาด
โมี เข้าไงอะ
มันเข้าไงอ่ะทำไมตรงนี้มียากขึ้นอ่ะหรือว่า เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ประตูดิน
ว้าว
มีประตูดินในที่แบบนี้ด้วย
โอ้ยนี่มันกลิ่นความรวยอ่ะฉันพร้อมจะเป็นเศรษฐีแล้วอ่ะ
แล้วเราเข้าไปเร็วเข้ามา ปิดก่อนเลย โอ้ยเพราะว่าในกล่องสักกล่องต้องมีรหัสลับหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้มีที่ใส่รหัสด้วยครับดูเร็วหรือว่าถ้าเราไม่เจอรหัสเราจะไปไงอ่ะเดี๋ยวลองขุดดินดิโอ้ดินมันหนามากเลยว่ะเพื่อนมันเป็นดินแข็งอ่ะแบบว่าดินที่แบบโดนน้ำเปียกอะไรเงี้ยมาแล้วดินแข็งเกินอารมณ์เหมือนแบบเหมือนปูนอ่ะ
นี่น่ะ มันเหมือนแบบมันดินที่ไปสร้างปูนอ่ะ
ใช่ดินไปสร้างปูนช่วยหาเร็วใช่ว่าในกล่องมันต้องมีกระดงกระดาษอะไรแถวนี้แน่เลยว่ะไม่มีจริงหรอแล้วไม่มีแล้วเราจะไปยังไงล่ะ
มันเหมือนเลขเลยอ่ะ
ว่ะไปนึงนายลองว่ะอันนี้เลข9ป่ะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวนะอันนี้คือหัวใช่ป่ะเนี่ยดูดินายดูดีๆ
ใช่ปะ
ยังไงตรงนี้คือหัวแล้วก็มีเลขต้องเอานี้ออกต้องเอานี้ออกมันคือเลข9อันนี้เลขอะไรอ่ะเราคิดว่านี่คือเลขอะไร
ไง 99 เราลองยกลงก่อน
ไม่ต้องยกก็ได้นะฉันดูออกอยู่นะ0ไหมหรือน่าจะเป็น0ป่ะ 90
ฉันว่าศูนย์ตัดครึ่งวะ
อันนี้เลข2ชัวร์เลยไม่ใช่ใช่ป่ะเนี่ย2 902อันนี้เลขอะไรอ่ะ
ไม่น่ามีเลขนะแต่นี่มันเลขหนึ่งเลย
อันนี้ไม่น่าเลข 9021อ่ะลองดู9021เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้จีเนียส
ฉลาดไว้น้อง
อัจฉริยะอุ้ยของ
แล้วออกไงเนี่ยแล้วเดินยังไงมันติดไปหมดเลย
เอ้ ยถ้าเดินไม่ได้ฉันว่าต้องหมอบนะถ้าเดินไม่ได้ต้องหมอบ
เดินซ้ายเดินขวา ชอจะมีบางจุดที่ต้องหมอบนะโอ้มันเป็นเขาวงกตว่ะแล้วในกล่องพวกนี้จะไม่มีสมบัติเราไม่ต้องดูใช่ไหม
ไม่น่ามีนะฉันว่า
นายคิดว่านายจะไม่มีหรอเฮ้ยแต่ว่า
มัน ก็ลงทุกกล่องเลยนะ
มันมีไม้ไปบอกให้ด้วยว่ะฉันว่ามันต้องมีเกิดอันตรายผิดพลาดให้เราสู้อะไรอย่างงี้ป่ะนายลองเดินดีๆนะระวังโดนนะเว้ย
ไม่หรอก ฉันว่า ไม่น่ามีตัวอะไรนะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ถ้ามีก็น่ากลัวนะเว้ยเพื่อน
เขาคงมีแค่ฉันเท่านั้นแหละ
โอ้ยเกเรโอ้ยติดกล่องไปหมดเลย
โอ้ยม็อบ
โอ้ย มาเข้ามาได้อยู่เฮ้ยตัวนี้มีกุญแจฉันว่าแล้วว่าในกล่องในสักกล่องนึงมันต้องมีกุญแจหรือไม่ก็ต้องอะไรแน่นอน
โอ้มันเยอะเกินใครจะไปหา
แล้วจะหายังไงเนี่ยงั้นก็ช่วยหาแล้วเพื่อนหาทีละกล่องเลยหาทีละกล่องเลย
ไม่หา
4 to 6 days later.
โอ้ยไม่เจอเลยเหรอเพื่อนตรงเนี้ย
ฉันหาอยู่
หาประตูหากุญแจใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันอยู่ไหนวะหาเตรียมเลยได้เสียงกลฉันได้เสียงกลตีแม่งเลยตีแม่งเลยตีแม่งเลย
ฉันหาอยู่
หาบ้าอะไรเห็นนอนอยู่อะไรวะ
โธ่
หรือตัวนี้มันแบบ
หาเราก็หานานแล้วนะ
หรือมันจะแบบเฮ้ย
เฮ้ย
ฉันแค่ทัชตรงเนี้ยไอ้ตรงบล็อกดีตรงเนี้ยมันก็เปิดให้เลย
เฮ้ย เฮ้ยปุ่มสัมผัสเหรอเฮ้ยปุ่มสัมผัส
เออใช่ นายลองดีเห็นไหมโอ้ยเพื่อนทอง
ว้า อุ้ยไม่ใช่ทองบอลนั่นมันบอลไหมเหรอบอล
นั่นแหละทองเหมือนกันทองบอลไงโอ้ยทองนี่ทองเนี่ยทอง
อุ้ยเฮ้ยอุ้ยรถ
นี่เหรียญ อย่างรวยรถเข็นนี่กากซื้อมาเนี่ยอันนี้คือปุ่มอะไรอะ
ฉันว่าน่าจะไปประตูต่อไปหรือเปล่า
โอ้แปลว่าประตูต่อไปน่าจะเปิดแล้วแน่เลยใช่ไหม
ใช่ ไป
งั้นกลับเลยครับพี่น้องโอ้ยเสร็จแล้วว่าด่านแรกก็ไม่เท่าไหร่นี่แต่ก็ได้เงินมาเยอะมากเลยนะเว้ยโอ้ยนี่ขายได้ทองละ50,000อ่ะขั้นต่ำอ่ะเฮ้ยเปิดแล้วเพื่อน
โอ้ ก็ชิวๆนี่ ของ เรียก ว่าเศรษฐีเคียวยะว้าว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วสวยโอ้โห
โอ้
ฉันว่าด่านนี้มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะดินเมื่อกี้มันก็ไม่มีอะไรมากนอกจากหาของไปวันๆแต่ว่ารอบนี้มันท้าทายเราแต่ว่าข้างหน้ามีเพชรด้วยเห็นไหม
เพื่อน โชคดีฉันจะรอนายอยู่ตรงนี้
ไปด้วยกันไปช่วยฉันขนเพชรเดี๋ยวนี้เลยงั้นเอางี้
เพื่อนนายตายฉันจะได้ เพื่อนนายตายฉันจะได้
ถ้าฉันไปแล้วฉันกลับมาได้ไม่แบ่งแต่ถ้าไปด้วยกันแล้วแบ่ง50 50ไอ้ไม่ได้ไม่ทาง50
ไปกันเถอะเพื่อน
50ไม่ได้มี 100% ใช่ไหมเราต้องแบ่งคนละ40ให้ลุงมะขาม20
ฉันว่าลุงมะขามน่าจะเอา6เราจะได้คนละ 20 6ฉัน
โอ้โหอย่างขี้เหนียว
เดาจากนิสัยแล้ว
น่าใช่โอเคงั้นต้องค่อยๆไปตามไปเร็ว
ลองพัดลมด้วยนะ
เออพัดลมมันจะดูดเราเราต้องไปทางซ้ายป่ะให้พัดลมมันไม่ดูดเราอ่ะ
ใช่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 
ชึบชึบโอเคตามมา
โอเคไป
แล้วก็ตรงนี้ชึบ โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วชึบได้อยู่มาแล้วระวังนะเพื่อน
ปุ๊บ โอเค
ระวังลมระวังลมแรงมากออกไงเดียจะไปไงเดีย
นายจะต้องโดดไปก่อนเลย
ต้องโดดซ้ายป่ะ
อาจจะต้องซ้ายก่อน
ชึบ โอเคซ้ายทีนึงกองแพงโอเค
โอเคปุ๊บพับพับพับปุ๊บพับปุ๊บ
สวยข้างหน้าระวังลมมาทางซ้ายมาทางซ้ายระวังลม
โอเคโอเคโอเค
ตรงนี้ต้องไปตรงกลางระวังลมพัดชึบ
ทุกคนเรื่องนี้มันเย็นเหมือนกันนะฉันรออยู่ตรงนี้ก็ไม่แย่นะ
โอ้ยเย็นนี่เพราะมันมีลมไงแล้วก็ต้องมีลาวาด้วย
โอ้เย็นเย็นและร้อนนี่หว่า
แย่แล้วอันนี้ไปยังไงเนี่ยหรือต้อง
นายเคยดูหนัง Invisible ไหม
ซ้ายขวาซ้ายขวาเหรอเพลงมาร้องไงเพลงมาร้องไง
แถบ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 แต่ละแนวแต่ละ
สวยเพื่อนเพลงมันมากฉันชอบ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องไปได้ เกือบไปแล้วฉันรอดว่ะเพื่อนเจอกัน
งั้นฉันรอตรงนี้นะ
เออลองงั้นแหละตัวนี้มีกระเป๋าด้วยเพื่อนโอ้โห
อะไรวะมีอะไรในกระเป๋ามีอะไร
ไม่มีไรไม่มีไร
เฮ้ยมีอะไรนายดู
ไม่มีไรไม่มีไร
นายท่าทางนายดูมีพิรุธ
ไม่มีอะไรเลยก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรที่มันสวยๆงดงามไม่มี
เวลานายโกหกนายมักจะไม่มองหน้าตอนคุย
ไม่มีโอ้ยดูปืนดิดูปืนดิโอ้
ขี้โม โอ้ โอ้โหอย่ายิงนะล่วงตายนะ
โห มีกุญแจด้วยกุญแจต้องปักไหนอะอ๋อไปปักนู่นเหรอ
ปักนู่นมั้ง
โอ้ยงั้นเดี๋ยวเพชรเข้าไปขุดนะจ้าไม่มีที่ขุดเพชรด้วยโอเคเรากลับมาดีกว่าตามมาตามมาตามมานี่ไงได้กุญแจไปแล้วเปิดเลย
ให้พร้อม ชิวชิวชิว้
โอ ยดูกินดิ หอมอัญมณีหอมอันเพชรหอมมูลค่าหอมความรวยโอ้ย
ไอ้ฉันพร้อมเรียกฉันว่าเศรษฐีเคียวยะเนี่ยสลัด
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปนี่ฉันมีนี่ให้เอาไป
อะไร
เอานี้ไปกระบอกหนึ่งแล้วก็เอานี้ไปกระสุนแบ่งกัน
โอ้ย เอ้ย
มาแบ่งคนละครึ่งอ่ะไป
ฉัน ทำไมเราไม่เอาปืนนี้ไปปล้นธนาคารวะ
ไม่เอาไม่ปล้นเราต้องหาแบบคุณลุงขาวบอกอยู่ว่าอย่าปล้นถ้าปล้นแล้วเดี๋ยวลุงขาวติดคุกเขาไม่อยากติดด้วยแค่นั้นแหละเร็ว
อ๋อ โอเคเลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไป
หน้าเหมือน น้องฉันเลยชิจ้าเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
มันเหมือนน้องเราแล้วไม่คนยิงปะวะ
เอ้ยเราต้องยิงมันเรายิงมัน
อย่าทำลายน้องไม่เอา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 
มึงบอกไม่อยากทำอะไรเราแต่มึงยิงใหญ่เลยนะเพื่อนยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
โทษโทษโทษ
ยิงมันยิงมัน
อย่าทำอะไรน้องไม่เอาอย่าทำอะไรน้องไม่เอา
ไม่ได้ต้องยิงมาแล้ว
Reloading reloading
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
reloading reloading
reload อยู่เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
เก็บศพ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 เฮ้ยนายเก็บเร็วนายเก็บเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย ทำลายหลักฐานทำลายหลักฐาน
สวยแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยอุ้ยบ้านพักตากอากาศบ้านคนรวยตู้คอนเทนเนอร์คนรวย
เฮ้ยเหมือน ฉันไม่ ฉัน นายกลับไปหาลุงมะขามเลยฉันอยู่
ไม่ได้ที่อยู่ไม่ได้เดี๋ยว
ข้างในมีอะไร
เอ้ย
หุ้ย
มันต้องเล่นเสียงดนตรีวันนี้เราต้องเอาแดงเหลืองน้ำเงินม่วงต้องเล่นตามดนตรีโน้ตตัวนี้แต่ว่าฉันอยากจะนอนเล่นน้ำก่อนเลยนะฉันไม่รีบเท่าไหร่อ่ะโอ้ยช่วยสวินด้วยเตียงอย่างนุ่มเลยดิดึงดึงดึงโอ้โหโซฟาโอ้ยนุ่มมากจะทำจากขนเป็ด
อะไร ฉันเล่นคอมแล้วกันนะ เออฉันว่าเราเอาจากเอาเราขนของที่นี่ไปไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปนึง ต้องเอาแดงหาแดงนะเหลือง
โอ้ยรู้สึกเก่งเลยเก่งมากเอ้ยแดง
โอ้ย แดง โอเคต่อไปเหลืองใช่ไหม เหลือง น้ำเงิน
น้ำเงิน
เอ้ยเลยไม่เห็นได้เลยอ่ะ
เอ้ย มันหลอกเรา
โดนหลอกวะเนี่ยหรือว่าจะมีรหัสลับอะไรอย่างงี้
ในเมื่อมี
เฮ้ยเราสาดไปยิงหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มีหนังสือ
นายไม่หาอะไรมาวางวะ
นายหาอะไรมาต่อนายมาเร็วแล้วก็มุดเข้าไปผมไม่เอาได้มาแล้วได้มาแล้วหนังสือแดง3เหลือง5น้ำเงิน1ต้องกดตามนี้แดง3ครั้งโอเคเอาใหม่แดง1แล้ว
มีอะไรอ่ะ
แดง1แล้วนะจะไว้
จำไว้
ต้องแดง3ใช่ไหม แดง 2
แต่พอนายสีแดงแล้วก็จริงๆนายถ้านายปรับเป็นสีแดงแล้วนายต่อยมันน่าจะขึ้นสีเดียวเหมือนกันนะ
2อ๋อนี่เหรออ๋อนี่เหรอ
ยังไง
โอเคเอาไป1 2 3ต่อไปเหลืองเหลืองกี่ครั้งนะเหลือง5 1 2 3 4 5น้ำเงิน 1
โอเค น้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงิน1 ม่วง4ม่วงนี้ก็ได้1
หนึ่ง เฮ้ย
2 3 4เรียบร้อย
โอ้ยอัจฉริยะนี่ฉันอัจฉริยะ
อัจฉริยะนางโอ้ยนี่อะไรเนี่ยอุ้ย trade ได้เลยเหรอ
โอ้ชุดทรานส์ฟอร์เมอร์ปะเนี่ย
อุ้ย trade เลย trade ชุดเลยนะเสื้อในนี้ไปเลย
โอ้โหได้ของเก่าลืมของ
โอ้ Gatling Gatling
นายได้ของใหม่ลืมของเก่าแล้ววะ
ใช่ไหม Gatling เพื่อน Gatling อุ้ย
กตลิกัน
อุ้ยอันนี้มันคืออะไรลุงๆอ่ะมันคือแร่อะไรอ่ะแร่ธาตุใหม่หรอหรือว่าแร่เป็นแบบไวเบเนียมอะไรอย่างงี้เปล่า
เอ้ยแต่ฉันเหมือนฉันเคยเห็นในข่าวนี่เขาบอกว่าเหรียญไอ้แร่เนี่ยมันเป็นแร่หายากนะ
อุ้ยขายได้เป็นล้านจะบอกเลย
เอ๊ะเรียกฉันว่าเศรษฐีเคียวยะเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาล่ะต่อไปเราไปนั่นกันดีกว่าเราไปอันต่อไปกันดีกว่าอันต่อไปรู้สึกว่าจะเป็นสีลุงนะโอ้โห มีหลุมซะด้วยพร้อมไหมเพื่อน
พร้อมละ
ไป
เฮ้ย
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
มหาเศรษฐี
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
มหา อะไรเฮ้ย
ตัวอะไรไม่รู้
กระจอกมหาเศรษฐีไป
โอ้ยมันต้องคือตัวอะไรเนี่ยมาหนึ่งใส่กระสุนอยู่
มหาเศรษฐีมหาเศรษฐี
ฉัน reload กระสุนอยู่ไปหนึ่งกระสุนมัน reload นานนิดนึงปืนมันใหญ่อะเนาะตัวดี reload อยู่ reload อยู่โอ้ยมัน
คามิ
reload ไม่ได้
คามิ
หนีมาเพื่อนหนีมาก่อน ปืนมัน reload ไม่เข้าอ่ะเอ้ยอย่าฆ่าเพื่อนฉัน
ฉันออกมาข้างนอก
โอเครีบเข้ามา
ตามเข้าไป
ตัวมันอยู่ Gatling มันใช้ไม่ได้ปืนมันติดอะไรก็ไม่รู้ปืนไม่มีกระสุนนี่
มา แล้ว
ปืนที่ไหน Gatling มันไม่มีกระสุนเลย
ทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่รู้ช่วยด้วยเร็ว
เขาอยู่ ไม่เป็นไรเราสองคนแล้วเหมือนกับแก๊สแล้วที่สองกระบอก
ยิงตบนี่แหละไปเร็วช่วยหน่อย
มาดิ
โอ้ยตัวมันใหญ่มากเพื่อนมันยังถึกเลย
เจอไม้เบสบอลกู
โอ้นายใช้ไปบอลดีเลย
ฉันเคาะหัว
โอ้ยมันถึกจัดเลยว่ะตามมาดิไอ้บ้า
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงสบายมากสบายมาก
ตามมี่ไอ้ตัวยักษ์ใหญ่แค่ตัวหรือไง
โอ้มัน
ยัดมันยัดมันยัดมัน
เรายิงกระสุนเรายิงไม่เข้าเลย วอหนึ่งนี่วอสอง
มันเป็นโถส้วมเดินได้ไอ้ไปบอลแม่งเลยตีมันไอ้
เคาะมัน
ตี มันตีมันมันติดสนามเลือดไหลตีมัน
เคาะหัวเคาะหัวเคาะหัวโขกกระบาลโขกกระบาลขบวน
ตี ตี ตีอยู่ เอ้ยโอ้ยตีอยู่ตีกันไม่เข้าสองคนนี่แหละตีกูได้มาอดีกูช่วยแล้วแม่จะพังแล้ว
เอ้ย มาดิมาดิเอ้ยทามี่ทามี่
ว่าไง
มันจะตายยัง
จะว่า
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
ฮ่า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 ในสุดแกก็ตายซะสินะไอ้แกนี่แล้วที่นี่มีอะไรเนี่ย
พวกแรกพวกนี้เราจะขุดยังไงวะ
โอ้แร่นี่มันขุดไปขายมันมั่วใช้ที่ขุดอะไรอ่ะฉันได้ที่ขุดธรรมดาไม่ได้ต้องไปหาที่ขุดดีกว่านี้ไปไปนั่นแล้วกลับขึ้นบกไป
งั้นเดี๋ยว เราไปทำที่ขุดเพชร
ได้ไปทำที่ขุดไปก็ไปขึ้นไปขึ้นเอาล่ะมาหาเศรษฐีไม่อะไรนะที่นายพูดอ่ะที่นายพูดมันหาดีอ่ะ
<laughs> อย่าเลยช่วยลืมมันไปดีกว่า
อ๋อลืมไปโอเคไปเพื่อนกลับบ้านกันดีกว่าไปกลับบ้านไปเอาที่ขุดของลุงมะขามแล้วมาขุดกันดีกว่าแล้วเราจะรวย
กลับไป